สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่ามาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันนะคะ อ่าสำหรับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนเนาะ อ่าวันที่ ยี่สิบ นอยเฉพาะกิจออก สี่ อ่า สี่หกหก เนาะพี่น้องจ๋า สี่หกหก ซึ่งแอด ก็ไม่มีนะคะ สี่หกหก ดูไม่ได้กลับหัวไว้ให้นะคะ อ่า นี่ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง ศูนย์เจ็ด เนาะ ศูนย์เจ็ด เข้าตรงๆนะคะ เข้าชุดกันเนาะ อ่า พิเศษ สองหนึ่งหก นะคะ สองหนึ่งหก ก็บ่มีเด้อ ล่าง หกสอง ก็ไม่มี มีแต่ หกสาม นะคะ หกสอง ดูพี่น้อง ไปคนละทางเลยเนาะ ส่วนปกติ ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดห้า ก็หลุดไปเนาะ ปกติล่างนะคะ สองแปด น้องหวึงมี แปดสอง เนาะ เข้าตัวที่เน้นนะคะ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะ อ่า วี ไอ พี นะคะ เจ็ดห้าหก นะคะ เจ็ดห้าหกห้าหก อ่า เจ็ดหกห้า พี่น้องตรงนี้ถ้าเป็นเจ็ดเนาะ เราก็จะได้โต๊ดอีกได้นี่ นี่เฉียดไปเฉียดมาอยู่สามตัว แต่ว่าตัวเจาะไม่มีเนาะ หกห้า มีแต่หกสามนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ล่างหนึ่งหกก็หลุดเช่นกันนะคะ วันนี้มาแค่สองคู่เนาะ พี่น้องจ๋าก็ ยังโอเคเนาะ พี่น้องจ๋าไม่หลุดนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางกะสิมีเขาแน่รุดแน่เนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปแนวทางกะ บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเนาะ อ่ะเรามาดูตัวที่เน้นเนาะพี่น้องจ๋า จะมาแนวทางไหนเนาะวันนี้เนาะพี่น้องจ๋าก็ขอให้มา ตรงๆเน้นๆเนาะ แนวทางของวันนี้ตัวที่เน้นก็คือ เก้าสี่ เก้าสี่กับหัวเป็นหกสี่น้ำเด้อพี่น้องจ๋า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็จะมีหนึ่งแปด สี่ศูนย์ แปดสาม นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี เก้าสอง กับหัวเป็น หกสอง ด้วยเด้อ นี่ หกสาม ก็เช่นกัน เป็น เก้าสาม ด้วยนะคะ สี่สอง ห้าเจ็ด นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัว สามตัวก็จะมี เจ็ดเก้าสี่ แป๊ดปากกาพี่น้อง ปากกาเพิ่งเขียนได้ สามสี่ คลิป แป๊บหนึ่งนะคะ สีเริ่มมองไม่เห็นละ เปลี่ยนปากกาก่อน มี เจ็ดเก้าสี่ นะคะ สามหนึ่งแปด หกสี่ศูนย์ เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า ไพ่มักชุดสามตัวข้างหน้าก็ตัดได้เนาะค่ะเนาะ ตัดเป็น เจ็ดเก้า นะคะ สามหนึ่ง อ่ะ หกสี่ นะคะ หกสี่ ก็บอกให้กลับหัวอยู่เนาะ เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ก่อน เดี๋ยวสิลืมเนาะพี่น้องจ๋า นี่เด้อ เขียนเป็น หกสี่ ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า หกสอง เขียนให้แล้วดูอาจจะหลายตัวเนาะ ก็เอาไม่ตั้งตามทุกตัวเด้อ ถ้าเลือกตัวที่ชอบก็ค่อยไปกลับเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ ค่อยตามก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า อ่ะ ก่อนออกไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อ่ะ กดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ